สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามบ่ายวันนี้ครับนะวันนี้มีผมมีพระปิดตาจัมโบ้ นะครับ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะจัมโบ้สองนะครับรุ่นนี้จัมโบ้สองนะครับนะบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆครับวันนี้มาอัปเดตพี่น้องนะครับห่างอย่างห่างหายไปหลายนะฮะหลายวันเลยนะครับปิดตาจัมโบ้สองนี่ครับผมไม่อัปเดตมาน่าจะเป็นเป็นเดือนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ครับ มาให้พี่ๆรับชมนะฮะเมื่อวานนะผมลงไปสามองค์นะครับเดี๋ยวนี้มาให้รับชมแบบเต็มสูบเลยนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมากมายหลายการนะครับ มีเกือบสามสิบรายการเลยวันนี้บอกเลยว่านะครับนะสวยๆทุกองค์ครับวันนี้คัดมาให้ นะครับคัดมาให้เลยนะฮะเลขหลักสองหลักทั้งนั้นฮะนะรับรองว่านะถูกใจพี่น้องเป็นที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรายการที่หนึ่งครับเรามาดูรายการที่หนึ่งเลยครับว่านะครับรายการนี้นี่ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับปิดแผ่นทองนะครับด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังคมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะจัมโบ้สองนะครับใหญ่ๆเลยพี่นี่ฮะใหญ่ๆนี่นี่ดูเทียบกันได้เลย นี่จัมโบ้สองนะครับใหญ่ๆเลยสวยๆพี่นะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ นะฮะต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองก็เป็นเนื้อใบลานนะครับรายการที่สองก็เป็นเนื้อใบลานครับแต่รายการนี้เป็นปิดแผ่นเงินนะครับองค์ที่สองจะเป็นปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number พี่หมายเลขหกหกนะ นะครับเลข code number หมายเลขหกหกเลขเบิ้ลด้วยพี่นะฮะ นี่ฮะปิดแผ่นเงินนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับเป็นเนื้อที่เด็ดอีกหนึ่งเนื้อครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานี่ฮะ จะใช้การแบบนะ ยิงเลเซอร์บางๆนะครับนี่ นะฮะเนื้อดินเผาจะไม่สามารถปั๊มได้นะพี่นะจะไม่สามารถปั๊มโค้ดได้นะแตกแน่นอนนี่ฮะ รายการนี้อุดนะนะครับนะ เนื้อดินเผาจะอุดนะครับจะไม่มีการใช้วิธีฝังตะกรุดนะครับ นี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่นี่ฮะรายการที่สามนะครับตรงนี้ นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้นะครับนะฮะปิดแผ่นเงินนะครับสวยเลยพี่นะครับสวยเลยนะ นี่ ปิดแผ่นเงินเงาเงาเลื่อมๆเลยพี่นะเวลาติดกับอาเนื้อดินเผานี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแผ่นเงินนะครับเลขค้นเบอร์สิบสามด้วยพี่ เลขค้นเบอร์สิบสามปิดแผ่นเงินพี่องค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ปิดแผ่นเงินนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับในรายการที่ห้าติดแผ่นเงินนะครับนี่ นี่ครับทุกองค์จะมีเสน่ห์อยู่ในตัวครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์เก้าสิบหก นี่ฮะ ลองเลือกดูพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะ นี่ฮะอุดมวลสารด้านหลังด้วยพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกครับ รายการนี้จะเป็นอ่าฝังตะกรุดข้อมือนะครับ เนื้อดินเผา ฝังตะกรุดข้อมือเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์นะฮะ ฝังข้อมือเงินนะฮะ รายการนี้ฝังข้อมือเงินนะครับพี่นี่ฮะ นะครับสวยๆเลย นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดรายการนี้ก็นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับ นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองครับเลขเบิ้ลนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองครับเลขเบิ้ลนะฮะ ตะกรุดเงินนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดจะมือเป็นเนื้อเขียวมรกตเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวครับนะปิดแผ่นทองนะครับ ที่พุงนะฮะปิดแผ่นทองที่พุงนะฮะตรงสะดือนะฮะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ สวยๆไหมพี่นะสวยๆเลยนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่หมายเลขสี่ด้วยเลขสวยด้วยนะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการ เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณครับ เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์แปดสิบหกนี่ครับเลขโค้ดเบอร์แปดสิบหกนะครับนี่ฮะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี่เนื้อผิวโบราณนี่ครับนั้นเนื้อเขียวมรกตชุบผิวโบราณเนี่ย รายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะผิวโบราณนะครับเนื้อก้นคกชุบผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับเนื้อก้นคกคุบผิวโบราณครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งตัวเดียวหลักเดียวด้วยนะครับเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณปิดแผ่นทองที่สะดือฮะ เนื้อผงขาวพุทธคุณปิดแผ่นทองที่สะดือครับรายการนี้หมายเลขหนึ่งตัวเดียวหลักเดียวนะหัวหน้านะครับรายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับผมขอที่สี่ร้อยบาทมีให้ตัวเลขหน่อยนะครับในรายการที่สิบสองนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบปีรายการที่สิบนะฮะ สิบเอ็ดนี่ผมนับเป็นแปดเก้าสิบเมื่อกี้สิบนี่อันนี้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด นี่ฮะ นะครับนะขอที่สี่ร้อยบาทนะครับเลขหนึ่ง ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นเนื้อชานหมากโรยผงมุกสามกษัตริย์ครับ โรยผงมุกสามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเนื้อชานหมากครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่เลขเบอร์เลขค้นเบอร์เบิ้ลด้วยนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการนี้รายการที่สิบสามนะครับนะเป็นหุ้มทองคำนะครับนะหุ้มทองคำนี่ฮะ อ่า นะหุ้มแผ่นทองคำนะฮะ รายการนี้เป็นรายการท็อปเลยครับนะอ่าสูงกว่าตะกรุดทองคำพี่รายการนี้เลข code number หมายเลขสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตหุ้มทองคำครับนะฮะหุ้มแผ่นทองคำนะพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันเท่าเดิมพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเปิดแบ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเลข code number หมายเลขสี่เลขเบิ้ลฮะ รายการที่ สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเลข code number ห้าสิบเก้าชุบนะฮะโบราณนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อผงขาวพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับสวยๆเลยสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า นี่ครับ นี่ฮะ รายการที่สิบห้านะครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณี นะครับเป็นเนื้อจินดามณีนะครับจินดามณีชุดนี้ผมมีสององค์นะครับแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ เหลือแค่สององค์สุดท้ายแล้วนะครับเนื้อจินดามณี ทุบผิวโบราณพี่นะฮะทำผิวโบราณนะพี่เนื้อเนื้อจินดามณีนะครับ ทำผิวโบราณนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งนะครับองค์นี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทพี่นะเพราะเหลือสององค์ได้พี่จินดามณีนะครับเป็นรายการอ่าเป็นเนื้อที่ยอดนิยมอีกหนึ่งเนื้อนะครับนะผมขอสี่ร้อยบาทพี่เลข code number หมายเลขหนึ่งด้วยฮะ นะครับ ต่อมาองค์ครับจินดามณีองค์หนึ่งนะครับนะเพราะผมมีอยู่สององค์เองนะฮะสององค์แล้วพยายามหาหาให้แล้วพี่แต่หาไม่ได้จริงๆครับเนื้อจินดามณีก็เป็นเนื้อหลักด้วยนะฮะรายการนี้องค์หนึ่งครับพี่ นี่ฮะ เลข code number เก้าสิบเจ็ดครับ นะฮะองค์นี้เลข code number เก้าสิบเจ็ด นี่ฮะ สวยๆเลยพี่สวยๆเลยนะครับ นะฮะลองเลือกให้ชอบเลือกถูกใจครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้อจินดามณีแบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทเลข code number เก้าสิบเจ็ดนะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ในรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับนะเป็นเนื้อขาวพุทธคุณหน้าเกสรนะครับนะปิดแผ่นเงินนะครับเนื้อ two-tone รายการนี้เลข code number เก้าสิบหกครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อ two-tone นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อ two-tone อุดตัวโค้ดนะฮะอุดโค้ดเลข code number หมายเลขเก้าครับ เลข code number หมายเลขเก้าครับนะผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ นะครับผมขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone ครับ นะฮะเป็นเนื้อ two-tone นะครับรายการที่สิบเก้านะครับนะฮะสวยๆเลยพี่เนื้อด้านล่างเนื้อชั้นหมากด้านบนเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะฮะเลข code number เจ็ดสิบสองครับนะเลข code number เจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่นะรายการนี้นะครับสวยๆเลย นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับรายการยี่สิบเป็นเนื้อก้นคกนะครับเป็นเนื้อก้นคกนะครับปีอาตะกรุดเงินแท้ห้าดอกครับนะครับติดตะกรุดเงินแท้ห้าดอกเลข code number หมายเลขหกสิบแปดเลข code number หมายเลขหกสิบแปดครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่องค์ละหกร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อตะกรุดห้าดอกนะฮะรายการ top เลยนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับนะรายการยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อเกสรนะครับนะชุบนาโบราณนะพี่เลข code number ห้าสิบสามนะครับเลข code number ห้าสิบสามพี่องค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อผงธูปในการตะกรุดห้าดอกครับเนื้อผงธูปตะกรุดห้าเงินห้าดอกพี่เลข code number แปดสิบสองครับนี่ครับรายการนี้ก็หกร้อยบาทนะครับรายการนี้ก็หกร้อยบาทนะครับรายการยี่สิบสองนะครับต่อมาเลยครับรายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเป็นเนื้อใบลานครับนะตะกรุดทองคำครับเนื้อใบลานตะกรุดทองคำเลข code number สี่สิบเอ็ดครับนะฮะเนื้อใบลานตะกรุดทองคำเลข code number สี่สิบเอ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทนะครับนะรายการนี้นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะรายการยี่สิบสามนะครับต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เป็นเนื้อเกสรนะครับนะฮะรายการยี่สิบสี่เป็นเนื้อเกสรนะครับทำผิวโบราณนะครับเลข code number สองศูนย์นะครับเลข code number สองศูนย์นะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากโรยผงมุกสามกษัตริย์นะฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบหกครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อชั้นหมากนะครับต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อใบลานโรยผงมุกสามกษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขสามตัวเดียวฮะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะฮะตะกรุดทองคำเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับเลข code number สี่สี่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทนะครับตะกรุดทองคำโรยผงโรยเพชรหน้าทั่งครับต่อมาครับรายการยี่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับเป็นหุ้มแผ่นทองคำนะฮะเต็มองค์ครับรายการนี้เป็นรายการเนื้อบนสุดครับรายการนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับรายการนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการยี่สิบแปดนะครับต่อมารายการยี่สิบเก้าครับเป็นเนื้อใบลานนะครับนะตะกรุดเงินแท้ห้าดอกครับเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะครับนะเลข code number สี่สิบแปดนะครับตะกรุดเงินห้าดอกครับนี่ฮะสวยๆกันเลยทีเดียวพี่รายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทราคาเดิมครับรายการนี้นะครับหกร้อยบาทราคาเดิมครับรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบ รายการยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ต่อมาฮะรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเนื้อบาอาดินเผานะครับนะชุบน้ำโบราณนะชุบโบราณเลข code number หกสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันนะครับที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะฮะตะกรุดทองคำเลข code number หมายเลขแปดสิบสี่หรืออะไรพี่ผมส่องให้เลข code number แปดสิบสี่ครับนี่ฮะตะกรุดทองคำครับรายการนี้แบ่งปันที่เก้าร้อยบาทครับเนื้อก้นครกนะฮะ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสิบสองรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะอุดตัวนะอุดตัวโค้ดนะฮะเลข code number สี่สิบสองนะครับรายการนี้เลข code number สี่สิบสองแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสองแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยทีเดียวครับ ต่อมารายการที่สามสิบสามฮะรายการที่สามสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับตะกรุดเงินแท้สองดอกนะครับเลข code number หมายเลขสองห้านะครับเลข code number หมายเลขสองห้าครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามสิบสามครับ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับนะปิดแผ่นทองตรงพุงนะครับเลข code number หกสิบเก้าเลข code number หกสิบเก้าครับสวยๆเลยพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบห้าครับรายการที่สามสิบห้าเป็นเนื้อก้นครกปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับนี่ฮะปิดแผ่นเงินนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับพี่ชายครับรายการที่สามสิบห้าครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะฮะเลข code number สองหนึ่งนะครับอุดมวลสารด้านหลังครับเนื้อดินเผาพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับรายการที่สามสิบ สามสิบเอ่อ สามสิบ สามสี่ห้าหกสามสิบหกครับรายการที่สามสิบหกครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้ครับตะกรุดเงินแท้กำไลข้อมือนะครับเลข code number แปดสิบสองครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบแปดครับรายการสุดท้ายนะครับเลข code number เก้าสิบเอ็ดนะครับนะปิดแผ่นเงินเนื้อผงธูปนะครับเนื้อผงธูปนะครับรายการที่สามสิบแปดครับนี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดสามสิบแปดรายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ